กับช่วงเวลาของเชียงรายสบายดีนะครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยทีมงานเป็นข่าว
สวัสดีคุณผู้ฟังอย่างเป็นทางการด้วยนะครับในช่วงเวลานี้ สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับแหมพอดีพอดีเลยนะครับฟังเพลงเพราะๆกันไป สองงานเพลงเลยนะฮะวันนี้นำมาฝากกันในช่วง บรรยากาศยามเย็นแล้วกันนะครับอยู่กับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับในช่วงของเชียงรายสบายดีทางวิทยุนรดจังหวัดเชียงราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้วรพลตติทีมงานเป็นข่าวนะครับก็ มากันแบบสดๆเลยนะครับบรรยากาศในช่วงของปลายสัปดาห์วันนี้ด้วยนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับคุณผู้ฟังครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้หลายท่านก็บอกว่าโอ้โหอากาศร้อนเหลือเกินนะ <laughs> นะครับ เอ่อก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงจะบอกว่าเป็นช่วงหน้าร้อนอย่างเป็นทางการก็ได้นะครับนะหน้าร้อนมาทีไรนะครับ ปัญหาที่จะต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะก็เป็นห่วงเป็นใยกันเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงของ จากนี้ไปนะครับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายของเรานะครับก็มีความพยายามที่จะนำเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับให้เป็นวาระเลยแหละนะครับให้กับพี่น้องชาวเชียงรายได้ช่วยกันเฝ้าระวังและก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเราก็จะได้นำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการคลิกออฟนะครับ ป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคส่วนต่างๆนะครับอย่างวันนี้ล่าสุดนะฮะในส่วนของอำเภอเมืองด้วยนะครับก็ได้คลิกออฟทำแนวกันไฟอีกแล้วนะครับจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้าจะกลับมานะเล่าให้ฟังกันนะครับรวมทั้งข่าวสารด้านอื่นๆด้วยนะครับก็ติดตามกันไปตลอดหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับที่วิทยุนรดจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ด้วยนะครับ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า นะครับวิทยุหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับช่วงของเชียงรายสบายดีนะครับก็ พร้อมทั้งงานเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็ข่าวสารต่างๆด้วยนะที่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันเป็นประจำด้วยนะครับจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันนี้เราก็มาพบกันในบรรยากาศสดๆเลยทีเดียวนะใครอยากจะฟังเพลงเพราะๆหรือจะแนะนำติชมฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผ่านทางรายการของเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมกันได้นะครับหลังไมค์วันนี้รอสแตนบายกันอยู่ด้วยนะครับศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สามก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับนะอย่างที่เรียนนะครับนอกจากจะมีข่าวเรื่องของฝุ่นเรื่องของ สาระสุขภาพต่างๆแล้วเรายังมีข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานทหารแล้วก็ หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ด้วยนะครับรวมทั้งนะเหตุการณ์ต่างๆของเชียงรายเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะให้ทุกท่านได้ตระหนักให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะภาครัฐต่างๆเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ในการป้องกันปราบปรามสกัดกั้นนะครับอย่างล่าสุดเป็นหน่วยงานของนรขนะครับทหารเรือไปจับกุมยึดยาบ้าได้อีกแล้วนะโอ้โหเยอะมากเลยนะครับหลักล้านเม็ดเลยทีเดียวนะครับในพื้นที่ชายแดนเชียงรายบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะฮะในช่วงของเชียงรายสบายดีเย็นวันนี้นะครับตอนนี้เราไปฟังเพลงธนพลนะครับดูโง่โง่แล้วก็ดาเอนโดฟินด้วยนะฮะจะทำให้ฟ้าผิดหวังนะครับสองเพลงเพราะต่อเนื่องกันเลยในช่วงนี้กับเชียงรายสบายดีนะครับก็สบายดีกันทุกคนนะฮะในช่วงของเวลานี้ด้วยนะครับนะหกโมงเย็นนะบรรยากาศก็สบายๆด้วยนะครับนะเย็นสบายเพราะผมอยู่ในห้องแอร์นะครับ หลายท่านมาอยู่ข้างนอกนี่นะก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับแต่กลางวันนี่อากาศร้อนเหลือเกินนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่เราพี่น้องชาวเชียงรายทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าถือเป็นวาระจังหวัดเชียงรายที่ไม่อยากให้มันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรานะครับหน่วยงานต่างๆเขาก็พยายามที่จะ นะจัดการกับปัญหานี้ต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีนะครับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอย่างล่าสุดในส่วนของอำเภอเมืองก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีการคลิกออฟทำแนวกันไฟนะยาวถึงเจ็ดกิโลเลยนะครับเพื่อสู้กับฝุ่นที่ว่าเนี่ยนะครับนายยานวุฒิสุดพิมพ์ศรีครับท่านนายอำเภอเมืองเชียงรายในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ของอำเภอเมืองเชียงรายครับก็ได้นำทีมงานนะฮะ ป้องกันนะจัดการกับวิกฤตหมอกควันนะโดยผนึกกำลังกับท้องถิ่นแล้วก็อาสาต่างๆนะครับลงพื้นที่ทำแนวกันไฟระยะทางกว่าเจ็ดกิโลเมตรนะครับ พร้อมตั้งจุดเฝ้าระวังเข้มข้น นะเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับพี่น้องชาวเชียงรายในพื้นที่นะครับนะซึ่งทางท่านนายอำเภอเมืองก็ได้เป็นประธานเปิดปฏิบัติการดังกล่าวร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับจัดทำแนวกันไฟนะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านดงเจริญนะครับนะบ้านดงเจริญนี่ถือว่าเป็นประการด่านแรกนะเพื่อป้องกันไฟมันลุกลามเข้าพื้นที่ชุมชนอื่นๆด้วยนะครับพร้อมทั้งให้ชุดชรบประจำหมู่บ้านอาสาสมัครนะเดินเท้าลาดตระเวนสำรวจพื้นที่เสี่ยงต่างๆในพื้นที่ของตำบลบ้านดู่นะฮะโดยเฉพาะที่บ้านโป่งน้ำตกนี่นะฮะก็ เดินสำรวจระยะทางนะยาวกว่าห้ากิโลนะครับเพื่อกำจัดเชื้อเพลิงเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอดทั้งวันเลยนะครับก็คือการไปทำแนวกันไฟตรงนั้นนะครับนอกจากนี้ในพื้นที่อื่นนะครับก็มีการ ตั้งจุดตรวจเข้มเลยนะครับว่าจะเป็นที่บ้านหัวดอยท่าสายนะครับเพื่อคัดกรองและก็ป้องปรามการเผาในที่โล่งอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับซึ่งท่านนายอำเภอเมืองเชียงรายก็ย้ำนะครับว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ก็เน้นความร่วมมือของคนในชุมชนเป็นหลักนะซึ่งภาพรวมตลอดการดำเนินงาน ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทุกภาคส่วนทุกคนก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะ ลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ เป็นการป้องกันพื้นที่สีเขียวต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างในพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงรายนะครับผมเชื่อแน่ว่าหลายพื้นที่ก็มีการจัดการในลักษณะนี้นะฮะโดยเฉพาะในอำเภอต่างๆนะครับนำโดยท่านนายอำเภอในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนพี่น้องนะได้มีอากาศบริสุทธิ์นะฮะในของในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับนะเพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่จะเริ่มวิกฤตเริ่มระบาดนะครับอย่างวันนี้มีผลของการนะตรวจนะครับ หรือจะเป็นจุดความร้อนหรือว่าค่าฝุ่นละอองที่สถานีตรวจวัดต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับว่าจะเป็นที่แม่สายเชียงของหรือแม้แต่ในอำเภอเมืองเชียงรายแม้ว่านะปริมาณจะอยู่ในเกณฑ์ปกติคือไม่เกินเนี่ยนะฮะ แต่มันก็อาจจะมี ผลกระทบต่อสุขภาพเริ่มเริ่มมีผลกระทบแล้วนะครับแม้ค่าจะไม่เกินมาตรฐานแต่ทีนี้เราก็ เรียกว่าอะไรอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกด้วยนะฮะเชียงรายส่งผลให้เช้านี้ตลอดทั้งวันนี้โอ้โหนะอากาศเย็นสดชื่นเหลือเกิน <laughs> นะครับอ่ะก็อยากให้เป็นแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับอ่ะเราไปฟังเพลงกันต่อนะครับช่วงนี้กับเชียงรายสบายดีเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องของสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนเชียงรายบ้านเรานะครับทราบว่าทางนรข นะครับ หรือว่า ตำรวจน้ำด้วยนะครับ ทหารเรือนี่นะฮะยึดยาบ้าได้อีกแล้วนะครับ โดยทีมงานเป็นข่าวนะครับแหมสนุกสนานกันนะสำหรับเย็นวันนี้ <laughs> นะครับ อ่ะคือค้ากันหน่อยแล้วกันนะครับอาจจะฟังเพลงช้าๆซึ้งๆก็หลากหลายแนวนะครับติดตามกันได้นะครับในช่วงเวลานี้กับทีมงานเป็นข่าวโดย รายการเชียงรายสบายดีก็ประชาสัมพันธ์กันอีกสักนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะฮะช่วงเวลานี้ก็จะได้พบกับหลากหลายนักจัดรายการที่จะมานะ พูดคุยนะครับนะหมุนเวียนนั่งทำหน้าที่กันอยู่ตรงนี้นะครับก็ติดตามกันได้โดย ทีมงานของเรานะครับก็อยากจะทำให้ช่วงเวลา ตรงนี้นะครับแล้วก็สถานีวิทยุแห่งนี้นะครับมีสีสันสร้างบรรยากาศนะในหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความบันเทิงด้านแสงเพลงหรือจะเป็นสาระข่าวสารสาระสุขภาพเรื่องราวต่างๆก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับให้ได้ติดตามกันนะตลอดเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับนะหกโมงเย็นโดยประมาณเนี่ยหนึ่งชั่วโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับอ้าวช่วงนี้ก่อนที่จะไปฟังเพลงในชุดต่อไปนะครับมีเรื่องของยาเสพติดนิดหนึ่งที่อยากจะนะเล่าให้ฟังกันนะครับอรอบนี้เป็น การยึดยาบ้าได้อีกแล้วนะครับเก้าล้านเม็ดนะฮะคุณผู้ฟังเป็นผลงานของนรข.นะครับก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับนะซึ่งก็ได้เปิดปฏิบัติการสกัดกั้นขบวนการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเชียงแสนนะครับตรวจยึดยาบ้าได้ถึงเก้าล้านเม็ดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ฟังทาง เจ้าหน้าที่ของนรข.ได้ลาดตระเวนเฝ้าตรวจตราริมพื้นที่แม่น้ำโขงนะครับ ของบ้านแซวหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนนะครับหลังสืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่เข้ามาทางลำน้ำมาทางแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับจนกระทั่งไปพบกับรถยนต์ ติดตั้งโครงเหล็กบรรทุกสินค้ารถคอกประมาณนั้นนะคุณผู้ฟังจอดอยู่บริเวณป่าละเมาะนะฮะติดกับแม่น้ำโขงนะครับลักษณะ เอมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นนะครับนะ ซึ่งก็พบว่าคนขับรถคันดังกล่าวนะฮะตกอกตกใจเปิดประตูรถวิ่งหลบหนีไปนะครับแล้วก็ไปค้นในรถก็พบ นะยาบ้าครับคุณผู้ฟัง ซุกซ่อนอยู่ในกระสอบสี่สิบห้ากระสอบเลยนะฮะข้างในนี้เป็น ยาบ้ากระสอบละ สองแสน เม็ดรวมก็เก้าล้านเม็ดนะครับโอ้โหถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลมากๆเลยทีเดียวนะครับก็จึงตรวจยึดนำของกลางทั้งหมดนะครับนะส่งนะขยายผลนะครับติดตามผู้ร่วมขบวนการต่อไปนะครับซึ่งทราบว่าเครือข่ายนี้ลำเลียงนะมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะโดยอาศัยพื้นที่แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางพักนะครับเพื่อที่จะลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศไทยของเราต่อไปนะก็ถือว่าโชคดีที่สกัดกั้นไว้ได้นะครับสำหรับยาเสพติดล็อตนี้นะโอ้โหเยอะจริงๆเก้าล้านเม็ดนะสี่สิบห้ากระสอบเลยเต็มเต็มรถคอกเลยประมาณนั้นนะครับเป็นรถ อีซูซุด้วยนะติดตั้งโครงเหล็กนะครับคุณผู้ฟังอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเรื่องของสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนบ้านเราจังหวัดเชียงรายก็ยังคงทำงานอย่างหนักนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
สบายดี เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยทีมงานเป็นข่าว
เชียงรายสบายดีครับโดยทีมงานเป็นข่าวนะครับคุณผู้ฟังเข้ามาในช่วงนี้ก็ช่วงท้ายของรายการแล้วด้วยนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะจากหน่วยงานทหาร หน่วยงานความมั่นคงด้วยนะครับรวมทั้งจากบริษัทห้างร้านต่างๆด้วยนะฮะที่ มีกิจกรรมนะที่น่าสนใจที่เป็นประโยชน์ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบเชิญชวนร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่สมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายนะครับก็เชิญทุกท่านร่วมงานวันมาฆบูชารำลึกของจังหวัดเชียงรายประจำปีนี้นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์นี้ที่พุทธมณฑลสมโภชเจ็ดร้อยห้าสิบปีเมืองเชียงรายนะครับคุณผู้ฟังก็ใกล้จะถึงวันมาฆบูชาแล้วนะเดือนหน้าวันที่สามเนี่ยนะฮะแต่ว่าใน ในส่วนของ เชียงรายนะครับสมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาจังหวัดเขาก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับโดยเฉพาะคณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายและก็เครือข่ายภาคประชาชนนะครับก็จะจัดงานดังกล่าวขึ้นนะฮะในวัน ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ พุทธมณฑลสมโภชเจ็ดร้อยห้าสิบปีนี่อยู่ที่บ้านต้นง้าวตำบลบัวสลีอำเภอแม่ลาวนะครับคุณผู้ฟังในงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับนะฮะร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันบอกบุญนะครับชวนกันมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับจะ สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับทั้งในส่วนของโรงทานอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อประสานงานได้นะถือเป็นงานบุญใหญ่ของเชียงรายเลยนะฮะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดต่อประสานงานได้นะครับไม่ว่าจะ ที่คุณวังนรัตน์ก็ได้นะครับหรืออาจารย์ลดาก็ได้นะครับมีเบอร์โทรนิดนึงแล้วฝากไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังฝ่ายงานเลขาแล้วกันนะครับที่ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับนะงานนี้นะคาดว่าจะมีทั้งพระสงฆ์นักเรียนเยาวชนนะพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายทั้ง สิบแปด อำเภอนะครับประมาณ สี่ถึงห้าพัน คนมาร่วมกิจกรรมกันนะครับส่วนในงานจะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวใกล้ๆวันงานผมจะประชาสัมพันธ์นะเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้ากันนะครับสำหรับงานนี้งานใหญ่ของพี่น้องชาวพุทธนะครับมาฆบูชารำลึกของจังหวัดเชียงรายประจำปีหกเก้าเขาก็จัดกันเป็นประจำทุกๆปีแบบนี้แหละนะฮะคุณผู้ฟังแต่ละปีก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องมาร่วมงานร่วมบุญกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเอามาที่ หน่วยงานทหารนะครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับโดยศูนย์อำนวยการปฏิบัติโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงแม่จัน นะฮะก็ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมทำแนวกันไฟนะครับเพื่อป้องกันไฟป่าและก็หมอกควันในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ด้วยนะครับ ก็จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะฮะคุณผู้ฟังนำโดยร้อยเอกจรัญนาคจาดนายประสานงานของโครงการนะครับจัดกำลังพลร่วมกับ อบต.แม่สลองในนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ชาวบ้านห้วยหมากตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับจัดทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยงนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ก็เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดไฟป่าในช่วงฤดูแล้งอันจะส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของประชาชนนะครับตลอดจนเสริมสร้างความตระหนักรู้และก็ความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้และพื้นที่สาธารณะร่วมกันนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมี ความร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับว่าจะเป็นหน่วยงานทหารหน่วยงานภาครัฐอปทในท้องที่และก็พี่น้องประชาชนชาวบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการอยากจะให้เป็นตัวอย่างนะพื้นที่อื่นๆนี่ก็อยากให้เป็นแบบนี้นะครับเราจะได้ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้ของเราในช่วงหน้าแล้งมักจะเกิดปัญหาเรื่องของไฟป่าอย่างที่ผมย้ำแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าหลายพื้นที่ก็ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าเพื่อป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กันไปแล้วนะครับวันนี้ก็คงจะพอสมควรแล้วนะฮะช่วงของเชียงรายสบายดีเวลาหมดแล้วนะครับเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆปิดท้ายกันอีกสักสองเพลงนะน่าจะทันนะฮะอีกสิบนาทีตรงนี้นะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับขอบคุณพันโทหญิงดังอาไทยหานภาด้วยนะครับหัวหน้าวิทยุนรดเชียงรายอำนวยการผลิตในช่วงเย็นวันนี้ผมวรพลตาติทีมงานเป็นข่าวดำเนินรายการนะครับแล้วก็ฝากย้ำประชาสัมพันธ์ อีกครั้งหนึ่งนะสัปดาห์หน้าเราจะมีทีมงานเป็นข่าวนะครับมาร่วมจัดรายการในช่วงเวลานี้แต่ละท่านก็หลายท่านเลยทีเดียวนะครับก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปก็ติดตามกันให้ได้เลยนะเป็นประจำเลยนะฮะจันทร์ถึงวันศุกร์นะรวมทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับนะก็ในช่วงเวลานี้ก็มีแบบนี้แหละนะฮะสาระความบันเทิงเสียงเพลงแล้วก็อะไรอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับที่อยากให้ท่านได้ติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เราไปปิดท้ายกับอีกสองงานเพลงเพราะๆในช่วงเวลานี้นะครับ
คุณกำลังฟัง